สวัสดีโควิดครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่เจ็ด อย่างรวดเร็วนะครับ ไปไม่รอช้า part นี้เออผมมี plan ว่าจะ เออเคลียร์บอสดอกบัวให้ครบ เอ้ยไม่ใช่ให้ครบสิเคลียร์บอสดอกบัวเฮ้ยแล้วปลาอะไรเนี่ยหึคิดว่าเก่งเจ๋งมากมั้งรู้สึกว่า part ที่แล้วเนี่ยผมจะลงมาในป่า jungle เออหลังจากฆ่าบอสเหล็กแบบสดๆใหม่ๆเลยแบบร้อนๆเลยอ่ะเออเพิ่งเอาออกมาจากเตาทำให้ไม่ค่อยมีแร่เออไม่ค่อยมีแร่เขียวไม่ค่อยมีหัวใจเกิดนะก็ผมก็ไป เอ เอฟ เค ยิงยาวประมาณสามชั่วโมงและผลลัพธ์อุ้ยเต่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจริงเอาแร่เขียวอ่ะเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บต้องฆ่าเต่าครับเต่ามันมีโอกาส drop กระดอง แล้วมันไม่ drop ให้กูด้วยไงเออเกิดบ้างไหมเนี่ยแร่เขียว กู เอ เอฟ เค ไปนานมากเลยไอ้นี่หัวใจเกิดแล้วคุณผู้ชมอะไรเออดาบเราโหดครับมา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 เออสิ่งที่เราต้องฟาร์มตอนนี้คือ แค่หัวใจทองก็พอเออแร่เขียวยังไม่จำเป็นมากครับเพราะว่า แต่แต่แต่แร่เขียวมันสามารถเอาไปทำชุดเกราะได้นะชุดชุดเกราะเขียวอ่ะเออซึ่งผมไม่ไม่ทำครับเดี๋ยวผมจะไปทำชุดเกราะเต่าทีเดียวเลยเออลืมลืมลืมพูดถึงชุดเกราะแล้วก็ เรามาทำชุดเกราะ Hollow หน่อยดีกว่าอ่าผมก็ไปฟาร์มบอสเหล็กมาเพิ่มนะอย่างละตัวทำให้โซเพิ่มแร่เพิ่มอ่าแล้วก็ มาครับชุดเกราะใหม่หน่อยดีกว่าคุณผู้ชม เอ่อ รองเท้ามาก่อนเสื้อมาก่อนอ่าแล้วก็หมวกครับมันมีแต่ละสายเลยอันนี้สาย summon สายเวท สายตีไกลนี่ไงนี่ไงสาย melee ครับมา ตอนนี้defense มีอยู่อุ้ยแปดแปดเลยเหรอใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหนึ่งร้อยทำไม defense กูมันเยอะจังวะ เชี่ยไม่เคย defense ขึ้นหนึ่งร้อยเลยนะเนี่ยตั้งแต่เล่น Terraria มาอุ้ยเราเอาชุดเกราะนั้นออกแล้วเราไม่สามารถ dash ได้ครับโอ้โห ต้องเอาโล่ dash กลับคืนมาแล้วกูจะใส่แทนอะไรดีเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของชุดเกราะนี้ทุบไปหนึ่งที่ปุ๊บเห็นไหมเราจะแยกร่างแล้วเราจะสามารถหลบการโจมตีได้หนึ่งครั้ง เออนี่มาดูมาดูมาดูปึ๊บปิงเป็นไงไม่โดน damage เอ้าเมื่อกี้เอฟเฟกของอัพเอ๊นี่นี่นี่อ่าเป็นไงโอ้โหเมื่อกี้มันมีเอฟเฟกของ item บอสสมองนะมาครับเดี๋ยวเรามาหาเออสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าหัวใจทองต่อแร่เขียวก็หาไปหน่อยนะเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดดาบ Excalibur ของเรากันผมพามาดูจุดต่อสู้บอส ดอกบัวกันแน่อันนี้ก็คือ เออที่จริงมันเป็นที่ต่อสู้เก่าของบอสพึ่งนะก็ขยายเพิ่มเออคือไม่อยากหาที่ไกลบอสดอกบัวคือผมเจอบอสดอกบัวแล้วไงมันอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยเลย เออคือทุบปุ๊บสู้ได้เลยเนี่ยใกล้ๆอุ้ยหัวใจทองเก็บมา หัวใจทองเกิดเยอะมากอะเดินไปแป๊บเดียวก็เจอละแท่นสู้ก็มีเอ่อดอกทานตะวันให้ monster เกิดน้อยใช่ไหมมันจะเพิ่มเอ่อ movement speed แล้วก็ monster เกิดน้อยขึ้นน้อยลงสิเออแล้วก็ทอสชมพูก็ monster เกิดน้อยลงนี่ขนาดเกิดน้อยลงแล้วนะ อืม โอเคมีแคมป์ไฟมีตะเกียง regen เลือดแล้วก็น้ำยาผึ้งเอ้ยน้ำผึ้งเออทำให้ regen เลือดโหดมากๆเลยโอเคคงไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับพื้นที่สู้บอส ไปเดี๋ยวเราไปตามหาหัวใจทองต่อดีกว่าคุณผู้ชมผมก็ได้โยโย่มาด้วยนะโยโย่นี้ผมไม่รู้มัน drop จากอะไรแต่ว่ามันมันมันฆ่า monster ใน jungle drop เออ เออตรงนี้มีดอกบัวอีกไม่ต้องการเอ้ยหัวใจทองหัวใจทองตรงนู้นตรงนู้นแร่เขียวถ้ารวมกับอันเก่าเนี่ยผมมีตั้งสองร้อยกว่าออเลยนะเออเยอะมากเยอะมากครับมาครับมาครับมา ฮึบโอเคโอ้โหห้าห้าสิบห้าสิบหกอันเองอะคือทำชุดเกราะ ถ้าทำชุดเกราะก็ ก็อาจจะไม่พอแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำชุดเกราะอยู่แล้วครับเออเดี๋ยวข้ามไปชุดเกราะเต่าเลยมาอัปเกรดโอ้โห ดาบที่ค้างคาจากตอนที่แล้ว กว้างขึ้นเยอะมากปั๊ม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 มึงไปแออัดอะไรกันตรงนี้เนี่ยโอเคขอตีบวกหน่อยเออโอ้โหยี่สิบยี่สิบกว่าโกเลย โอ้โหกว่าจะได้ดูดิแพลตินัมกูจากสิบแปดกว่าอันมั้งสิบหกสิบแปดอันแม่งเหลือ เหลือ <laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหลเออผมไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหมน้ำยากินกับข้าวกินไก่ก่อนเลย โอเคครับ เตรียมพร้อมนะ สามสองฮึบ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ฮึบฮึบออกมาก่อนอ๋อเจ็บครับเจ็บเอออันนี้เนี่ยมามาลองดูอันนี้กัน <laughs> คือมันคือมันหมุนช้าต้องต้องต้องคุมเองครับต้องคุมเองฮึบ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 โอเคโอเคอันนี้ผมกินน้ำยาอะไรอยู่วะเนี่ยหมายถึงน้ำยา เอาน้ำยานี่มาโอเคผมจะใช้น้ำยากราวิตี้ดีไหมเนี่ย คือมันอาจจะมึนๆหัวหน่อยนะ คือเอาน้ำยากราวิตี้ออกดีกว่า เออเพราะว่าผมมั่นใจในการหลบของผมโดยไม่ใช่น้ำยากราวิตี้นี้ลองโยโย่หน่อยครับ เฮ้ยก็ work อยู่นะก็ work อยู่นะเออเอาเดี๋ยวเอาไว้ทิ้งทิ้งระยะห่างตอนบอสมันแปลงร่างแล้วกันฮึบฮึบฮึบฟาดครับฟาดครับนี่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 ความโกงความโกงของดาบนี้ความโกงของดาบนี้อืออือกระแทกหน่อยผมผมใส่โล่แล้วใช่ไหมเนี่ยฮึบโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยมันมันมันปาลูกตุ้มมันปาลูกตุ้มอึบอึบฟาดฟาดฟาดมันจะแยกร่างครับมันจะแยกร่าง เดี๋ยวเดี๋ยวนะต้องทิ้งระยะห่างก่อนจังหวะแยกร่างเนี่ยอุบาทมากฮึบฮึบฮึบ มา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  โอ้โหไม่โดนเลยไม่โดนเลยต้องคุมเองแล้วครับต้องคุมเองแล้วครับ อึบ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 แยกร่างยังไม่ใช่แยกร่างสิแปลงร่างเออแปลงร่างเร็ว ขอแช่น้ำผึ้งหน่อยแปลงร่างยังแปลงร่างยังเอาเอาจะยิงแข่งเหรอจะยิงแข่งเหรอเอาเหรอเอาเหรอจะยิงแข่งใช่ไหมล่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งแปลงร่างตรงนี้นะ ฮึบ โอเคโอเคโอเค มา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 ตีไปตีไปแปลงร่างเร็วแปลงร่างได้แล้วกูจะได้ไม่ได้โลกฮึบ ฮึบ โอเคโอเค เอ้ยใช้โยโย่แม่งเลย <laughs> กลัวตอนมันแปลงร่างโอเคแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วเดี๋ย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 วแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้วอึบอึบต้องต้องเคลียร์กิ่งไม้มันก่อนฮึบมามามามึงมึงมาไม่ถึงอะดิมึงมาไม่ถึงอะดิฮึบฮึบฮึบอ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 ย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรียบร้อยกิ่งไม้แตกกิ่งไม้แตกกระแทกหน้าหน่อยกระแทกหน้าหน่อยไหมล่ะฮึบฮึบโอเคโอเคขอ Excalibur หน่อยขอ Excalibur ทู Excalibur จริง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 ฟาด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 เฮ้ยนี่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 ฮึบฮึบฮึบโอเคโอเคโอเคฮิวฮิวเลือดได้ฮิวเลือดครับเฮ้ยอึบอึบหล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 บโอเค มามาแรงมากแรงมากแรงมาก ทู Excalibur ของฉันฮึบโอ้ยเจ็บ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 ฮึบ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 มามามาเอาดิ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 ชนะครับชนะครับเลือดเหลือหกพันเองมึงอ่ะฮึบฮึบตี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 กระแทกหน่อยไหมล่ะกระแทกหน่อยไหมล่ะอึบนี่ <laughs> วู้สุดยอดครับสุดยอดโอ้โหบอสดอกบัวไม่ขนามือเลยว่ะดาบกูแม่งอย่างโหดเลยอะมีอะไรต้องการแล้วเนาะ เออนี่ไงนี่ไง drop drop อีกแล้วฆ่าจากผึ้งแล้ว drop อ๋อโอเค อึบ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 มันก็เป็นโยโย่ที่ดีมากเลยนะจริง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 เคกลับดีกว่าครับเออได้สัตว์เลี้ยงมาด้วย เออ <laughs> เชี่ยเอเลี่ยน โอ้ยได้แล้ววู้โอ้โหหลายรอบมากกว่าจะได้เกือบสิบถุงมั้งเนี่ยแม่งเอ้ยเยอะชิบหายเฮ้ยโอ้โหได้ทีม summon มาแถมด้วยอ่ะเฮ้ยดีดีดี <laughs> ลิกเต็มเลยเว้ย เรียบร้อยมามาดูโอ้โห damage คือมันเทียบเท่าไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เอออันนี้ก็เป็นเอ่อดาบดาบระเบิดเม็ดข้าวนะเออปาไปมันก็จะระเบิดเม็ดเม็ดออกมาแตกกระจายก็ประมาณ ห้า ห้าเม็ดปะห้าหกเม็ดประมาณเนี้ยมานี้นะสำหรับเออดาบนี้ก็เอาไว้สะสมแล้วกันเพราะว่ามันต้องใช้ในการทำดาบเทพของเราครับยังไงเราก็ต้องหาอยู่นี่ซีนิตใช่ไหมตอนนี้ของที่เราขายมีอะไรบ้างเอ่ยก็ เออเหลือของ Moon Lord Influx Weaver คือตอนนี้เนี่ยผมสามารถหาส่วนผสมในการทำ Terra Blade ได้เลยนะคือผมสามารถหา Broken Hero Sword ได้นะเพราะว่าลงไปในวัดเนี่ยมันก็ สามารถหาที่เรียกกิจกรรม Solar Eclipse ได้พอได้ปุ๊บเนี่ยดาบนี้จะเป็นดาบที่เทพที่สุดในเกมเลยนะ Terra Blade <laughs> คือผมใช้ดาบนี้จบเกมได้ยัน Moon Lord อ่ะซึ่งผมจะไม่ทำนะเดี๋ยวผมไปทำตอนท้ายๆเกมแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะง่ายเกินไปนี่โอ้โหโคตรมั่นใจเลยกูเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นดีกว่าเราจะไปลง dungeon กันหลังจากฆ่าเพนเดล่าแล้วเนี่ย dungeon เราจะโหดฝุดๆไปเลยแหละคุณผู้ชมที่เราต้องการหลักๆเลยก็คือ เอ่อเจ้า Spirit Dungeon Spirit ครับซึ่งมันสามารถเอามาทำที่เรียกกิจกรรมอะไรนะ พวก Frost Moon กับ Pumpkin Moon ได้อ่าถ้าเราไม่ทำ Terra Blade เนี่ยผมว่าผมจะเอ่อจัดการลงกิจกรรมนะเพราะว่าในกิจกรรมสองกิจกรรมนี้ก็มีอะไรดีๆอยู่เช่นกันนี่ละลายตัวนี้ละลายตีกันครับเออนี่นี่นี่ดวงวิญญาณออกละเรียบร้อยเราก็จะเอาเอ็กโตปาร์ซึมมามามาต้องการครับต้องการโอ้โหแม่งแทบไม่ติด knockback เลยอ่ะ โอ้แม่งเฮ้ยเดี๋ยวนี่มัน Paladin Paladin ไอ้เหี้ยอึบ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  อึบไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ Paladin Paladin เอ้ยเอ้ยไอตัวไอตัวจอมเวทขยับมาอีกนิดนึงดิขยับมาอีกนิดนึง อุ้ยไม่ได้ครับต้องตี Paladin ก่อน drop โล่ได้ไหมถ้าถ้าใจดีก็ drop ขวานนะมาลองใช้ Sealer หน่อยไหม Seedler ก็อาจจะพอใช้ได้แต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ไม่ drop อะไรเลย ตีครับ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 ยายาเอ้ยได้โล่ว่ะเอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด ไม่มีอะไรแล้ว กลับดีกว่า จริงมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันว่าต้องใช้อะไรบ้างในการทำ Pumpkin Moon นะต้องใช้ฟักทองสามสิบอันแร่ hollow bar สิบอันโอ้ของเต็มตัวเลยว่ะเดี๋ยวเคลียร์ของก่อนคุณผู้ชมก็ hollow bar ใช่ไหมโอเค ครับมา อันเดียวพอ เออเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ของที่ต้องการเราก็แค่ออกเข้าใหม่ครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวรอมืด จะสู้ตรงไหนดีเนี่ย เออจะทำพื้นที่สู้ไหม อ๋อผมมีความคิดแล้วเดี๋ยวผมไปสู้ในอีก world หนึ่งแล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจทำพื้นที่สู้โอเคมาใช้โลกนี้แล้วกันเพราะว่าขี้เกียจทำพื้นที่สู้แล้วโอเคตรงนี้ลาวาหายแล้วมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ทุกอย่างโอเคดีนะเออเอาอะไรสู้ดิเอานี้แล้วกันเพราะว่ามันตีไกลได้ work อยู่เออมามาแต่ถ้าจะ work ก็ต้องอันนี้ดิเฮ้ยมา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 สักหน่อยมาล่ะสักหน่อยมาล่ะ buff ยาครับลงไปลุยเลยไหมลงไปลุยเลยดีกว่าอืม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 โอ้โหดูเอ็กคาลิเบอร์ดูเอ็กคาลิเบอร์ โหดจริงๆโหดจริงๆมึงลงมามึงลงมาลงมามึงโดนมึงลงมามึงโดนสิ่งที่เราต้องการจากกิจกรรมนี้ก็คงจะเป็นบอสบอสฟักทองอ่ะบอส Pumpkin ใช่ไหมบอส Pumpkin หรือ pumpkin วะ Pumpkin อะไรสักอย่างโอเคโอเคตอนนี้เราก็เคลียร์พวกหมาพวกนี้ไปก่อนไอ้ฟักทองที่มันบินตามนี่มันหมายความว่ายังไงวะ <laughs> โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยฟักทองที่บินตามมันคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมงง ฮึบฮึบตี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 โอเคโอเคผมตีอย่างนี้เลยแล้วกัน เฮ้ยฟักทองที่บินตามมันคืออะไรอ่ะ เอ้ยเจ็บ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 ฟักทองที่บินตามคืออะไรวะปึ๊บปึ๊บนี่นี่นี่ต้องเจอนี่ Seedler ครับอ่าใครว่า Seedler กากอืมอืมอืมตบปากอย่างนี้เฮ้ยกูตบปากไม่ได้กูเล่นอยู่ <laughs> อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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 ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าเดี๋ยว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 อุ้ยแรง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 ฮึบฮึบถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอเคโอเคมามามานี่มานี่มานี่ ฟาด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  อึบหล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 บอีจุ๊บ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 โอเคโอเค buff ยาได้ buff ครับ เออจะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยหมายถึงกูเนี่ยปึ๊บปึ๊บหลบกัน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 ขึ้นไปข้างบนครับขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บโอเคโอเค ยิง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  ฮึบลงมาเก็บหัวใจก่อน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีหัวใจฮึบโอเค เฮ้ยได้ของ drop เยอะมากเลยลงกิจกรรมนี้ <laughs> แต่แต่ไม่ใช่ของสายกูสักอย่างเลย <laughs> มามาโอเคค่อยๆล่อนหนีครับค่อยๆล่อนหนี ค่อยๆล่อนหนีค่อยๆล่อนหนี มามามา เรียบร้อยอึบอึบ อึบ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 โอเคโอเคเราจะฮิวเลือดได้อีกหกวิครับอึบ ขอใช้ ทู Excalibur หน่อยอึบ มามาฟาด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 โอเคโอเคคือตึบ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 มามา ทู Excalibur ฟาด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  สู้สู้สู้เอาดิเอาดิกูสู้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 ปึ๊บปึ๊บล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 บ ปึ๊บปึ๊บสู้สู้สู้ทุบทุบทุบเจ็ดพันครับเจ็ดพันตัวนี้ต้อง drop ตัวนี้ต้อง drop เออถ้าไม่ drop มีกดถ้าไม่ drop มีเฮ้ยจะตายจะตายจะตายอืมอืมอืมโดนระเบิดเม็ดข้าวกูเป็นก่อนไหมล่ะ มายิงยิงเรียบร้อย ไม่ drop โอ้โห drop ปืนกูถามจริง อะไรอะไรบินชนเหรอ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  บินชนอย่างนั้นเหรอบินชนอย่างนั้นเหรอต้องเจอหน้ากระแทก ต้อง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 เอาตัวไปกระแทกต้องเอาตัวไปกระแทก เอ้ยอึ๊บยิงยิงยิงเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายครับจะตายจะตายครับจะตายอยู่ไหนของของฉันอยู่ไหนเรียบร้อยครับผมโอ้โหสู้มาสี่ห้าคืนแม่งเพิ่งจะมาได้อืมแทนอะไรดีแทนอะไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบอืมเลิกไหมเลิกไหมเลิกกิจกรรมเลยไหม โอ้ ฟาดฟาดฟาดหน่อยฟาดหน่อยฟาดหน่อยนี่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 ดูความโกงของดาบนี้ครับเอ้ยเรียกฟักทองออกมาช่วยตีครับเรียกฟักทองมาช่วยตีฮึบทุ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 บจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วสองตัวนี้เรียบร้อยโอเค โอ้โห โอ้ยเหนื่อยแล้วว่ะพอแล้วได้ไหมเนี่ย พอเหอะจะเช้าแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วเอะ เฮ้ยเช้าแล้วฮัลโหลไอตัวข้างล่างอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบั๊กอะไรเนี่ย เฮ้ยเช้าแล้วเฮ้ย เฮ้ย เออกลับไปได้แล้วชู่เดี๋ยวทำไมเลือดเป็นงี้เนี่ย ใกล้ช่วงฮาโลวีนแล้วเหรอ เลือดเลือดเป็นลูกอม candy ครับโอเค มาดูของกันดีกว่าโอ้ของเต็มไปหมดเลยของที่จะทิ้งก็มีประมาณนี้นะอันนี้ อ่ะแล้วสิ่งที่ดีๆเราได้มาเยอะเลยนะ เออสัตว์ขี่เนี่ยสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันอันแรกคือไม้กวาดขี่ครับจะทำให้เราบินได้แบบไม่จำกัดนั่นเอง เออก็ถือว่าโอเคและอีกอย่างหนึ่งครับสัตว์ขี่ที่เขาว่ากันว่าวิ่งเร็วที่สุดในเกมฮึบ หืม เอากระโดดสองครั้งไม่ได้ไอ้เหี้ยยังกากเลยจ้า ว้า ว่าแต่ Spooky Twins นี่มันทำอะไรได้ ขอดูหน่อยดิทำปีกเหรออืม เออเมื่อกี้เราตีไวเวิร์นได้โซมาเยอะก็ทำเลยไหมเออครับไหนไหนเออครับในนี้ใช้หนึ่งอันอ๋อ โอเคผมคิดว่ามัน มันมันดูหายากดีอะ <laughs> เออมันมันอาจจะดีกว่าปีกธรรมดาทั่วไปก็ได้อุ้ย อุ้ย สัตว์เลี้ยงอ๋อ Jack O'Lantern Yes โอเคเฮ้ยน่ารักว่ะ <laughs> ผมมีทั้งลูกตาทั้งฟักทองเลยปีก เอ่อ อู้ทีเดียวได้เลยว่ะดวงมันมาครับดวงมันมานี่ดาบครับ The Horseman Blade อ่ะเออฮึบ ฮึบ โอ้โอ้โอ้โหเหลือสี่แพลตินัมเป๊ะๆเลยเหรอเนี่ย <laughs> โอเคอู้ damage สองร้อยแม่มึงอ่ะโอ้ damage แรงจังวะอู้แต่มันสวิงช้าอยู่นะเออเทียบกับ โอ้โห งั้นเอามือมา เจอ เจอ เอ้ยพอเร็วขึ้นอยู่แม่ง damage สองร้อยเลยอ่ะนี่ damage สองร้อยจริงอะเปล่าฮึทุบหนึ่งทีทุบหนึ่งทีโอ้โห ดูฟักทองนี่ damage เท่าไหร่ โอ้ติดขี้โหดจริงโหดจริงโหดจริงอะไรจริงโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหโอ้โหแล้วใครมันจะสู้กูได้วะ